ยังไม่พร้อมครับเตรียมไม่พร้อมเตรียมไม่พร้อมเตรียมไม่พร้อม
รหัสก็คือ
เดี๋ยวรอรหัสครับรอรหัสครับ
รหัส เฮ้ย
ตั้งชื่อทีมให้โอเคนะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นเกินอ่ะ ตื่นเต้นที่เลือดจะแผล
หมู่ 1A นะครับมีทั้งหมด7ข้อนะอ้าวรอดูครับ
จำมาทราบพอ
Get ready to join
เรื่องคาดร้อยนะ
รอทีมตั้งชื่อทีมนะตั้งชื่อทีมอ้าวโค้ดมาแล้ว
8 9 6 9 6
896 2890 แล้วตั้งชื่อทีมเลยตั้งชื่อทีมเลย
2 8 9 0 8 9
นะครับ
ตั้งชื่อทีมเลย
ตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนมานะยังไม่มีทีมไหนมานะ รอทีมเอามาแล้วครับหนึ่งทีม แม็กดีมโบ๊ท นะหนึ่งทีมที่หนึ่งทีมที่สองเอมจูนอ้าว สมาชิกที่เหลือนะ
อ่ะเก่งอ่ะ
สมาชิกนะ สมาชิกที่เหลือครับอ่านมาเร็วเร็ว
อ้าวครูแล้วลืมไปขิงเป็นอะไร
อ้าวไม่เป็นไรนะครับอ้าวพร้อมนะข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนะ
เฮ้ยมึงไม่
อ้าวเริ่มครับข้อที่หนึ่งครับ
เป็นไรไหมลูกบอกมาลูกบอกครูลูกบอกลูกมาเลยครูหนู
อ้าวหมู่หนึ่งเอยัง
เอ๊ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัวที่หนึ่งตัว H ครับตัว H ดูคำตอบดูคำตอบดูคำตอบ
ไอ้ตอบมั่วอีกแล้ว
อ้าว H H H อะไร H อะไรอ้าวส่งมาแล้วหนึ่งคนส่งมาแล้วหนึ่งคน สองทีมอ้าวตอบถูกสองทีมตอบผิดหนึ่งทีม H คืออะไร H คือ
ไฮโดรเจ
ไฮโดรเจนอ้าวมาดูลำดับมาดูลำดับข้อที่หนึ่ง
น
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ทีมที่ได้ที่หนึ่งคือ
โอ้ย
อ้าวทีมแม็กบีมโบสได้ที่หนึ่งอยู่นะตอนนี้นะครับ
เดือดแสงครับเดือดแสงล่างครับ
ต่อไปข้อที่สอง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 
ครูหนูขอผมคันเลยเอล
Li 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 คือ Li คือ ยังไม่มีทีมไหนส่งมานะยังไม่มีทีมไหนเอาส่งมาแล้วหนึ่งทีม หนึ่งทีมสองทีมสามทีมคนดาวสรุปตอบถูกหนึ่งทีม หนึ่งทีม Li คือลิเธียมนะครับ
จำได้ครูจำได้
ดูคะแนนอ้าวเปลี่ยนนะ สาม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 ข้อที่สาม
หมาดิครู หมา
ข้อที่สามนะครับ Na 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 คือเอ้ามาแล้ว Na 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 มาแล้ว Na มาแล้ว ส่งมายังส่งมาแล้วหนึ่งทีม สองทีม ในทีมหนึ่งในทีมหนึ่งในทีมหนึ่งทีมไหนยังไม่ส่งทีมไหนยังไม่ได้ส่ง
หนูไปเลย
Na โซเดียมถูกกี่ทีม
ตอบมั่ว
ถูก
ไม่มี
ไม่มีใครถูกเลย
อ้าว ไม่มีใครถูกกับเราเลย
อ้าวแสดงว่าลำดับเปลี่ยนไหมลำดับเปลี่ยนป่ะ
ไม่เปลี่ยน
ลำดับไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรครับไม่มีคะแนนบวกเพิ่มเลย
เอาครูไหมลูกขึ้นมา 1% ลูกขึ้นมา1%
นะ ไม่ขึ้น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 อ้าวข้อต่อไปข้อที่สี่พร้อมนะข้อที่สี่พร้อมนะ
โอ้ยครับ
C
มึงบอก
C
ได้กูบอก
K
เฮ้
K
อุ้ย
K K คือ เลือกครับ K คือ K คือ K คืออะไร K คืออะไร K เฮ้ยชื่อบอกอยู่แล้ว K คืออะไรเนี่ย K คืออะไรเนี่ยดูคำนำหน้ามันรู้แล้วตัวแรกอ่ะ6 5 4ทีมไหนยังไม่ได้กดรีบกดเลยครับอ้าวตอบถูกตอบถูกเปล่า
มันตอบห้วยไง
เอ้าไม่ได้ตอบถูกเลยเหรอเอ้า
ง่วงหรือเปล่า
ข้อนี้ตอบอะไร
เลยอ่ะ
ข้อนี้มันมีคำตอบ3ใช่ไหมเอาใครตอบไอ้สีฟ้ามาใครตอบสีฟ้ามาใครตอบสีฟ้ามาเอาบวกไปก่อนนะใครตอบสีฟ้ามาสีฟ้า
ใช่ผม เอ้าถูกเลยครูมันต้องสีแดง
ทีม 2นะครับ มันอันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกันอ้าวลำดับเปลี่ยนไหม
โอ้ ไม่เป็นค่ะ
หลุดเลย
ก็มาดิครับ
ได้เลย
ก็มาดิ
เดี๋ยวผมบวกอันนี้มาให้ลำดับมันต้องขึ้นแล้ว
ที่หนึ่งอยู่
นะครับอ้าวข้อต่อไปครับข้อต่อไปครับ
ดับขึ้นแต่ไม่ใช่ที่หนึ่งนะ
ข้อต่อไป CS CS CS
เย็บ ห้าตัวที่แปดที่สุด
อันไหนอันไหนครับอันไหนครับ
อ้าว
CS ครับ CS CS ครับ CS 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 ตอบถูกหนึ่งทีมทีมไหนถูก ดูลำดับครับ
ไม่เปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนละมั้ง
เอาเปลี่ยนลำดับแล้ว
โอ้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นะครับ
มาเถอะครูมันเรารู้ข้อตอบ
อ้าวต่อไปข้อที่ 6
มันต้องเสี่ยงดวง
ข้อที่ 6ข้อที่6ข้อที่6 RB RB
RB ใช่ไหมครู
RB อันไหนครับ RB RB คือ RB สี RB สี สีอะไรสีอะไร
นะหนูเอาแล้ว
ไม่รู้เรื่องเขา
มาเลย
เครื่องไหนมันหลุด เอาเร็ว6วิ
เราล้วนๆเราล้วนๆ
5วิ 4 3 2ตอบ ดูลำดับคะแนน
ก็มาดิค่ะ
เรียกเสียงครับเรียก
มา
2077
เสียงภาษาอังกฤษ
พวกครูพวกกระจกรถ
ต่อไปข้อสุดท้ายป่ะข้อสุดท้ายแล้ว
นะข้อสุดท้ายทุกคนแบบ
เบาเรียกแน่นอน
ข้อสุดท้ายมันเหลือตัวเดียวแล้ว F R F R F R
เฮ้ย เดี๋ยว
ตอบไหนครับตอบไหนครับ
มาดิมาเลย
เสียงครับเสียง
อย่างนี้มันต้อง
ถูก3ทีม
จู
แล้วเอ้ยใครชนะ
บอกเราเรื่องอะ
ดูลำดับ3ก่อนลำดับ3
สักสามไม่ใช่หนูแน่นอนเอ็มจู
3เอมจูนขิงนะครับ
หลังสอง แล้ว ต้องหาสิขู
ทีมไอฟาวที่หนึ่งใช่ป่ะ
น้องตึงไง
ฟาวทีมไอ้นี้ทีมไอ
น้องที่หนึ่งสองรอบแล้ว
นี่ โอเค
เดี๋ยวแล้วอย่างที่สิ่งภาษาอังกฤษไปแล้ว
โอ้คนหนูต้องได้ห้าที่ไปหาหนูอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าพวกข้างล่างด้วย
คะแนนอันนี้คะแนนต้องเพิ่ม
อ๋อ
ก็เป็นลำดับที่3ดีเพราะมันถูก1ข้อโอเคนะครับ
โอ้น้องตึงเกิน
พรุ่งนี้
เรียนอยู่ที่ไหน
สีแดง
เรียนอยู่ที่ไหน
ออกซิเจนแบบ
จิ้มเงินมาตึงจิ้มเงินมาตึง
คนที่ไรไม่ชุบอันนี้
นี่ไง
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนะครับทีมสีน้ำเงินนำอยู่นะทีมสีน้ำเงิน
โอ้สีน้ำเงินมันได้เปรียบคนมาเยอะ
E
แดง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 
E P P เลยวะ
E P
อ้าวน้ำร้อนน้ำร้อน
เออลูก
พี่โอพี่โอพี่โอ
N N ไนโตรเจน N ไนโตรเจน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
C
S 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 ออกซิเจนใช่ไหมดิเอา S
S S S
ออกซิเจนมันเป็นตัวโอ เอาดีไหมไม่ถูกฟันสีอะไร ตัวเดียวค่ะ